เนี่ย เห็นไหมครับ
โอ้โหโอ้โห
เห็นไหม ทุบได้มันไม่เจออะไรอยู่แล้วนะครับเต๋าเนี่ยเราใช้เต๋ามั่วเลยนะเห็นไหมแต่ถ้าเกิดเล่นกับเต๋าแก่คู่ยิ่งดีเลยอยากได้ไปกลัวกลัวว่าเฮ้ยเผื่อตรวจเจออะไรมาแบบนี้จะเล่นยังไง อ่า หกสี่เอี่ยวเอาเปิดฝาเลยดีกว่าเปิดฝา น่ะเห็นไหม
คู่หก
คู่หก
บอยทำอะไรอยู่พี่
กำลังเลือกฝาให้ลูกค้าอยู่เนี่ยว่ามันสวย
ลูกค้าทักมาถามว่าจานยิงทรายที่มันขึ้นคู่บ่อยๆเนี่ยมันมีวงจรไฟฟ้าแม่เหล็กตรวจเจอไหมพี่
ถ้าเกิดวงจรไฟฟ้านะรับประกันว่าตรวจผ่านทุกอย่างเลยนี่จานยิงทรายเนี่ยกำลังจะส่งเนี่ยเต๋าเนี่ยเราใช้เต๋ามั่วเลยนะเห็นไหม แต่ถ้าเกิดเล่นกับเต๋าแก่คู่ยิ่งดีเลยเดี๋ยวลองเทสให้ดูบางคนสงสัยบางคนอยากได้ไปกลัวกลัวว่าเฮ้ยเผื่อตรวจเจออะไรมาแบบนี้จะเล่นยังไง อ่าเนี่ยเต๋ามั่วๆนะเห็นไหมคู่เอี่ยว เห็นไหมครับ
ขึ้นคู่ทุกตาแล้วขึ้นคู่ไปทั่ว
อ่าขึ้นคู่ทุกตา อ่า หกสี่เอี่ยวเห็นไหม
อ่าสิบเอ็ด
อ่าสิบเอ็ดเอาเปิดฝาเลยดีกว่า เปิดฝา น่ะเห็นไหม
คู่หก
คู่หก ขึ้นดีจริงๆ เห็นไหมคู่สาม
ขยับเนี่ยคู่สามเนี่ยไป
ขึ้นดีจริงๆ
ไปทุกหน้าครับ
อ่าเราทำแค่หน้าจานนะครับหน้าจานเราอัดน้ำยาเข้าไปเรียบร้อยแล้วเล่นได้นานนะครับเล่นได้นานมากๆเนี่ย
ถ้าเกิด
อ่าแต่ทีเนี้ยแม่เหล็กอ่ะตรวจไม่เจอเครื่องต๊อดตรวจไม่ร้องแน่ๆอ่าเนี่ยบางคนกลัวกลัวว่าทุบ
Okay.
เฮ้ยเดี๋ยวขอเอาไปทุบทำไงอ่ะเดี๋ยวช่างบอยทุบให้ดูแล้วกันเสียสละหนึ่งใบอ่านี่นะเอาไปเล่นหน้าลายสี่สองเหี่ยวลูกขาวลูกใสเล่นได้หมดนะอ่าเห็นไหม
เขย่าเขย่าไว้เป็นก็ขึ้นคู่ครับ
อ่าเนี่ยเอาลูกมั่วๆเลยเนี่ยเอา
ครับ
เนี่ย เนี่ยเอาลูกมั่วๆเลยเนี่ยเห็นไหม โบ๊ะขึ้นมาเห็นไหมว่าคู่
คู่สอง
ใช่ไหมเปอร์เซ็นต์การขึ้นคู่บางคนบางคนที่ได้ไปนะครับคู่จนตกใจนะครับเข้ามาถามบอกว่าเฮ้ยมันคู่บ่อยขนาดนี้ข้างในมีอะไรไหมเผื่อลูกค้าทุบลูกค้าอะไรจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวช่างบอยทุบให้ดูนี่นะครับจานยิงทรายเนี่ยจะส่งเดี๋ยวเสียสละทุบให้ดูหนึ่งใบ เนี่ยเห็นไหม ทุบได้ เห็นไหมครับ
โอ้โหโอ้โห
เห็นไหม ทุบได้มันไม่เจออะไรอยู่แล้วนะไม่มีวงจรไฟฟ้าเครื่องตรวจแม่ลงแม่เหล็กอะไรเล่นได้หมดเลยสามารถทุบได้นะครับไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากตัวนี้หน้าจานเราทำไว้เฉยๆเราทำแค่หน้าจานไว้นี่ประมาณนี้ นะครับ
อันนี้คือยิง
อ่า
ยิงทรายไว้ตรงหน้าจานนะครับ
อ่านี้จานยิงทรายนะครับตัวนี้ขึ้นคู่แก่สิบเอ็ดบ่อยอ่ะจานใบนี้นะครับเฉพาะคัดเฉยๆเขย่าเฉยๆมันก็ขึ้นคู่แก่สิบเอ็ดอยู่แล้วเหมือนที่ให้ดูคลิปไปตอนต้นนะครับเหมือนที่ทำให้ดูตอนต้นแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดใครอยาก advance ขึ้นไปนะครับคัดสูงคัดต่ำได้เลยแต่วิธีการยกนะครับเดี๋ยวช่างบอยจะมีคลิปวิดีโอสอนให้นะครับว่ามันยกยังไงควรที่จะเป็นสูงเป็นต่ำนะครับจานยิงทรายนะใบนี้รับประกันว่าทุบได้ทุบได้แน่นอนนะครับแม่เหล็กตรวจไม่เจอเครื่องตรวจโลหะตรวจไม่เจอไม่ใช่ของโกงนะครับแต่เราได้เปรียบเจ้ามือทุกคนนะครับที่เอาไปเขย่าเนี่ยอยากให้เต๋ามันขึ้นคู่แก่สิบเอ็ดหมดแหละเพื่อที่จะให้มันไปกินตัวโต๊ดนะครับอ่าโอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับช่างบอยพระรามสองนะครับ
สูงต่ำ